ประชาชนและนักท่องเที่ยวแห่พักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อนบริเวณจุดเล่นน้ำซองกะเลีย ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในพื้นที่คาดสงกรานต์นักท่องเที่ยวทะลักแน่นอน สังขละบุรีเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงบ่าย บางวันอุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวต้องเดินทางมาเล่นน้ำคลายร้อนบริเวณจุดเล่นน้ำซองกะเลีย ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำซองกะเลียริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสองสาม สังขละบุรีด่านเจดีย์สามองค์ หมู่ที่ แปด บ้านซองกะเลีย ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จากการลงพื้นที่พบว่าวันนี้มีผู้เดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จนที่จอดรถไม่เพียงพอ ทำให้ต้องจอดรถริมถนนทางเข้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนจากหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ที่พาครอบครัวมาพักผ่อนรับประทานอาหารริมน้ำ ที่มีให้เลือกทั้งอาหารตามสั่ง และจานด่วนจำพวกส้มตำไก่ย่าง ลาบน้ำตกเครื่องดื่ม และเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น และสายน้ำที่ไหลเย็น ใสสะอาด นางสาวยุพาไม่มีนามสกุลชาวบ้านซองกะเลียที่นำรถสามล้อมาขายขนมโตเกียว เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวช่วงนี้อากาศร้อน ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้าที่ขายได้วันละไม่กี่ร้อย มาเป็นวันละ สองพัน กว่าบาททั้งนี้บริเวณจุดเล่นน้ำซองกะเลียเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ห่างจากชุมชน ที่สำคัญที่นี่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย พ่อแม่สามารถนั่งทานอาหารตามซุ้มริมน้ำที่ผู้ประกอบการจัดไว้ให้บริการ ส่วนบุตรหลานสามารถเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากระดับน้ำไม่ลึกและไม่แรง จึงไม่เป็นอันตราย เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ ที่สำคัญที่นี่เป็นพื้นที่สาธารณะที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จึงทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวสังขละบุรีในขณะนี้ทั้งนี้คาดว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนและเล่นน้ำบริเวณจุดเล่นน้ำบ้านซองกะเลียแห่งนี้ไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อคน ซึ่งจะสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการและชาวบ้านที่นำสินค้าและอาหารมาขายไม่น้อยกว่าวันละ สองถึงสาม แสนบาท เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มวางแผนเข้ามาจัดระเบียบการเข้าพื้นที่รวมทั้งที่จอดรถและการจราจรเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนโดยในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์จะห้ามไม่ให้รถทุกชนิดเข้าไปในพื้นที่ โดยการประสานเอกชนและสถานที่ราชการ โรงเรียนอนามัยและป่าไม้ ในการขอใช้พื้นที่เป็นที่จอดรถเพื่อความเป็นระเบียบและป้องกันอุบัติเหตุ
ผมหมู่บ้านอยู่ที่นี่เองมาบ่อยครับ
อืมมาบ่อยนะ
ครับมันร้อนก็พาพี่น้องกันมาครับ
ดีกว่าอยู่ที่บ้านยังไง
ใช่ครับ ที่บ้านมันร้อนนะพี่
โอเค